บเชิญนั่งครับ
นั่งล่างเนาะ
นั่งกลางๆสินั่งกลาง
ไม่ใช่อะไร
ใกล้ๆหมอปลา
ป้าปิ๊งเป็นไงบ้าง
ซ้ายมาจากซ้ายมา
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
ตอนนี้อาการดีมากเลยหมอ
ป้าปิ๊ง ป้าปิ๊งเป็นไงบ้างวันนี้
แมวนั่งลงไป ให้ปุ๊บไป
ดีไหม เครียดเปล่าวันนี้
ก่อนหน้านี้
แล้วก่อนหน้านี้เครียดไหมเครียดเรื่องอะไรป้าปิ๊งเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ ฮะ
ให้น้องช่วยแปลให้หน่อย
อะไรนะป้าปิ๊ง
ขอถามว่าเป็นอะไร
เครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่องอะไร
ตื่นเต้นกล้องด้วย
ป้าปิ๊งเครียดเรื่องอะไรคะ
ปกติแกพูดไหมคะปกติแกพูดตั้งแต่ระยะหลังนี้แกไม่พูดไม่ค่อยพูดเลย เมื่อกี้ยังพูดกับพี่นักข่าวเลยพูดกับหมอปลาสิ เป็นอะไร
จะให้ผมช่วยยังไงป้าปิ๊งบอกมาเลยจะให้ผมช่วยเรื่องอะไร
ตัวนะขอข้ามมัน
เรื่องผี ผีมันเป็นยังไงป้าปิ๊ง
ปิ๊งเห็นแบบไหนบอกหมอ
ผมยาว อ๋อเห็นตรงไหน แล้วตอนนี้เห็นไหม เห็นล่าสุดเมื่อไหร่ป้าปิ๊ง ฮะ หลายวันแล้วแล้วผีมันพูดอะไรกับเราไหม ขอกระดาษทิชชู่เช็ดที่ปาก ข้างนี้ก่อนโทษนะ น้ำตาจะไหลตลอดเวลา แล้วผีมันต้องการอะไรป้าปิ๊งมันบอกไหม แล้วเห็นบ่อยแค่ไหนป้า บ่อยแล้วตอนที่ผีเข้าป้าปิ๊งรู้ตัวไหม รู้เปล่า ไม่รู้ ป้าปิ๊งเคยเห็นคลิปตัวเองไหม ลองเปิดคลิป ให้ดูหน่อยครับ แล้ววันนี้มันจะมาเข้าไหมป้าปิ๊ง มันจะมาเข้าวันไหนมั่งป้าปิ๊ง กลางคืน เอาลองเปิดเลยให้แกดู
เสียง
เอง
ป้าปิ๊งเห็นไหม เป็นไงบ้างพอเห็นตัวเองผีเข้า มีป้าปิ๊งรู้ตัวไหม ไม่รู้ แล้วตอนนั้นเราอยู่ไหนรู้ไหมตอนผีเข้าเราอะ ฮะ
นอน
นอนแล้วความรู้สึกจิตป้าปิ๊งอยู่ไหน ป้าปิ๊งกลัวใครไม่ดูแลป้าปิ๊งเหรอ ใช่ไหม แล้วทุกวันนี้ใครดูแล
อยู่กันกับแต่แล้วก็
อ้าว ก็มีพี่ๆน้องๆเขาก็ดูแลป้าปิ๊งแล้วป้าปิ๊งกลัวอะไร ฮะ ป้าปิ๊งกลัวอะไร ป้าปิ๊งกลัวอะไรครับ
ไม่ขึ้น
ป้าปิ๊งมีสมบัติเยอะไหม ป้าปิ๊งมีสมบัติเยอะเปล่า มีไหม ไม่มี
ไม่มี
เมื่อก่อนแกทำงานอะไรครับ
ไม่ทำอ่ะ เขาเป็นแบบนี้
แกก็เป็นป่วยตั้งแต่เกิด
คือเขาไม่สบายแล้วก็ช็อก
เนี่ย ป้าปิ๊งจ๋า เนี่ย ลูกๆหลานๆก็ดูแลป้าปิ๊งมาตั้งนานแล้วว่ะแล้วเขาจะมาทิ้งป้าปิ๊งทำไมล่ะ กลัวเขาทิ้งเหรอ ป้าปิ๊ง ป้าปิ๊งกลัวเขาทิ้งป้าปิ๊งเหรอ เขาไม่ทิ้งหรอกเขาดูแลป้าปิ๊งมาตั้งนานแล้วว่ะ ทำไมป้าปิ๊งถึงกลัวโดนทิ้งอ่ะ บอกผมหน่อยดิ ทำไมป้าปิ๊งถึงกลัวโดนทิ้ง หาป้าปิ๊ง ฮะ อะไรนะ ไม่รู้แสดงว่าก็ไม่มีใครทิ้งป้าปิ๊งนี่ เขาเป็นโรคอะไรบ้างพี่เนี่ย
เป็นโรคหัวใจกับไตค่ะ
เขา เมื่อก่อนเขากินพวกยาลดน้ำหนักเยอะเหรอ
ใช่คือเขากินแบบเขาไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรเขาชอบเจอยาเขากินหมด
แล้วยาลดน้ำหนักมันเป็นของใครล่ะ
มันเป็นของหนูนี่แหละแต่ว่ามันนานแล้ว ใช่ไหมหนูก็จำไม่ได้แล้ว
ของแม่รุ่นหลังของน้องสาว
มีของรุ่นน้องสาว
คือ
10 กว่า
ด้วย
เจอของใครแล้วแกกินหมดเลย
ปีแล้ว
ใช่เป็นยาเขากินหมด
แต่ว่าแกกินยาง่าย
แต่นานแล้วจะเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
ต้องลืมลืมไงแบบ
ใช่
โอ
ไม่สติไม่ค่อยดี้เห็นยาก็กินอะ
เข้าใจแล้ว มีอะไรวางกินหมดมีอะไรวางกินหมด
แต่นานแล้วนะต้องเกือบ10 ปีแล้วอะ
10 กว่าปี
มันตกค้างพี่ <laughs> มันตกค้าง พี่ พอเข้ามาเนี่ยเห็นน้องๆก็บอกว่ามันเป็นที่ป่าช้าเก่า
ใช่ค่ะแล้ว
ใครบอกว่าเป็นที่ป่าช้าเก่า
เป็นที่วัด
เป็นที่วัดค่ะ
อ่ะพี่ที่วัดจริงมันอาจจะไม่ใช่ป่าช้าก็ได้นะ
ค่ะ
แล้วใครสามารถยืนยันว่าตรงเนี้ยเคยเป็นหลุมศพมีไหม ระวัง
ไม่
ไม่แน่ใจ
วางเลยวางก็ได้นะนั่น
เพราะว่าตรงนี้มันเป็น
มันเป็นที่
เป็นบ่อ
พี่ต้องเอาเสียงแก้ไว้ไหม
มันเป็นวัดเป็นบ่อเก่าแล้วเวลามีใครเอาอะไรมาทิ้งก็มีพวกสารบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยทิ้ง
ก็เลยทำให้เกิดความเชื่อว่าผีที่มาเข้าอ่ะ อาจจะเกิดจากตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ และบางทีบางครั้งที่เขาเป็นล่าสุดที่เกิดเรื่องนี้เลยคือเขาร้องอยากตายแล้วไปหาหมอทางสายข่าวมาเขาเปิดเขาโอดแต่เขาก็พูดว่าย่าจันกบเทพ เขาเอ่ยชื่อเขามาเลย
อืม
แต่ว่าย่าจันคนนี้เราถามตามที่น้องแล้วคือ100 หรือ 200 ปีมาแล้วค่ะ
อืม
ก็คือทำให้เราเชื่อ
อ่ะพี่มาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ พี่ฟังนะ
พี่เข้าไปใกล้
ค่ะ
คนสมัยก่อน เขาจะตั้งชื่อ
ตรงนี้
ตาม
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันไม่เข้า
วันเวลาและโอกาส
ไปนิดนึง
จะชื่อแบบหมาหมูกาไก่ไอ้อินไอ้จันบางทีเกิดวันจันทร์ก็คือตั้ง
อีกนิดนึงนะคะ
เข้าใจไหม
อืม
ไม่
ไม่ต้อง
มันเข้า
พี่เข้าใจความหมายผมไหม
เข้าใจ
ที่ว่าเขาพูดเนี่ยญาติจันอะไรน่ะ ผมเข้าใจเลยคือมันไม่แปลกหรอกที่เขาจะพูดแบบนี้เพราะคนสมัยโบราณอ่ะมันมีแต่ชื่อเหล่านี้อยู่แล้วพี่ แต่ถ้าเขาตั้งชื่อว่ามายารัศมีอันนี้เป็นพวกร่างทรงหาแดก เพราะมันชื่อเพราะเหลือเกินเพราะผมเชื่อว่าคนสมัยก่อนอ่ะคงไม่มีใครชื่อแบบนี้หรอก แต่พวกเนี้ย
นามสกุลเขา
ไม่เขาเข้าใจหนูแต่ว่าญาติจันเนี่ยที่นามคุณเขาเนี่ยเขาบอกว่า100-200 ปีเนี่ยมันไม่แปลกไงเพราะคนแต่เก่าแก่แต่ชื่อเหล่านี้อยู่แล้ว แต่พี่ฟังผมนะ ผมอะ เห็นคลิปอะผมเป็นห่วง
ค่ะ
แต่ในคลิปผมก็รู้แล้วแหละว่า มันไม่ใช่ผี แล้วพอเมื่อกี้มาคุยกับน้องๆพี่ๆนักข่าวอะ มันไปจับโป๊ะตรงนี้ ตรงที่เคยกินยาลดน้ำหนัก พี่ยาลดน้ำหนัก พอกินปั๊บบางคนอาจจะไม่เป็น แต่บางคนพอกินหลายๆปีมาตกค้างแต่ช่วงกินทีแรกอะ ใจมันจะสั่น มันจะหาวมันอยากกินแต่น้ำมันทำให้เกิดหูแว่วเกิดภาพ หลอนได้ ยาลดน้ำหนักผมพูดเลยนะว่า มันไม่แตกต่างอะไรกับยาเสพติด ใช้ไปนานๆอ่ะมันสะสม อันนี้ขอโทษนะ คน เฒ่าคนแก่60-70ไปหาผมเยอะมาก ถ้าเป็นผู้ชายผมพูดได้เลยว่า เขาเนี่ยอันนี้ไม่ได้ดูถูกอาชีพนะขับรถพ่วงรถ18ล้อไปเหนือล่องใต้คนเหล่านี้สมัยก่อนใช้ยาบ้ากับใบกระท่อม แต่พอเลิกขับปั๊บพี่และไม่ได้ใช้สิ่งที่มันตกค้างอ่ะ มันทำให้เขาหูแว่วและเกิดภาพหลอน ก็คือผี แล้วคนตรงนี้จะเชื่อแต่เรื่องผีกับเรื่องไสยศาสตร์ พี่
อ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม อาจ ก็เลยทำให้จิตตรงเนี้ยมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วพอเกิดอาการเครียดมากๆก็จะเกิดอาการพูดไปเรื่อย ถามว่าแกรู้ไหมแกรู้แต่แกจำอะไรไม่ได้ ตัวของป้าปิ๊งเองอ่ะ
แล้วหนูจะถามว่าทำไมเขาต้องร้องทุกวันพระหรือวันโกน
พี่ไปสังเกตอ่ะมันไม่จำเป็นหรอกต้องเป็นวันโกนกับวันพระ
แล้วหลังจากนั้นมาทุกคืนเลย
แต่ จิตใต้สำนึกคนเราอ่ะมันบ่งบอกว่าพอวันโกนกับวันพระ ผีมันจะแรง
อือฮึ
มันก็เกิดจากตรงนี้ไงที่ถามว่าเอาหลายคนว่าเฮ้ยทำไมเคสบางเคสอ่ะวันโกนวันพระพอผมไปดูทุกเคสแล้ว อ๋อก็จิตใต้สำนึกเขาบ่งบอกเลยไงว่า เนี่ยพอวันโกนวันพระ ของมันจะแรงก็ทำให้เขาเนี่ยยิ่งกลัวก็เกิดความเครียดเข้ามาอีกไงพี่ อันเนี้ยผมบอกเลยว่า แนวทางการช่วยมันก็หายแล้วอันนั้นมันคือผีจริงๆไงแต่อันเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แต่ผมเห็นคลิปอะสงสาร
ไปหาหมอทีไรหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
หมอไม่เป็นอะไรเขาอะ ก็ต้องบอกว่าเกิดจากความเครียดอยู่แล้วพี่ เข้าใจไหมครับอันเนี้ยพี่ ก็ต้องรักษาตามอาการแต่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
พอผีมาเข้าป้าปิ๊งแล้วพอแกคุมไม่ได้แล้วผีมันขอโน่นขอนี่แล้วพี่จะต้องให้เขาพี่ไม่ต้องให้เลย
ไม่ให้
เอาง่ายๆพี่เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าตอนผีเข้าอ่ะ แล้วพี่ทำไม่สนใจแก แล้วผีมันจะออกไปเอง พี่ไม่ต้องไปต่อยามต่อท้ายแกปล่อยไว้แกสักพักหนึ่งสักพักแกก็จะหายเอง คือถ้าพี่ไม่อยากเครียดอ่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เพราะ
คือปล่อยแกร้องเอง
ส่วนใหญ่แล้วพอเข้าปั๊บเนี่ยพี่พอเข้าปั๊บเนี่ยก็จะพูดแบบขอนู่นขอนี่นั่นมันทำให้พวกพี่ เครียดไปด้วยพี่ก็ไม่ต้องไปสนใจสักพัก แกก็จะหายไปเองและก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าอันนั้นเห็นผี มันไม่มี
อืม
เสียงที่แกได้ยินอ่ะก็เกิดจากเคยใช้ ยาลดน้ำหนัก พี่ครับยาลดน้ำหนักบางชนิดนะ มาอยู่กับผมเยอะมากเลย บางคนถึงขั้นแก้ผ้า บางคนคิดว่านี่ปอบมากินแต่จริงเปล่า มันเป็นยาลดน้ำหนักแต่ปัจจุบันนะนี่ผมขอพูดเลยเนี่ย ปัจจุบัน มันพยายามหลีกเลี่ยงอย. มันก็จะทำเป็นคอลลาเจนเพื่อสุขภาพดีท็อกลำไส้มันก็คือยาลดน้ำหนักก็ฝากกระทรวงสาธารณสุขดูเลยนะจ๊ะไอ้พวกคนดังเซเลบที่มันขายกันน่ะ มาหาผมหลายคนแล้วหลอน คิดว่าผีเข้า พอให้ดูกาแฟปั๊บอ๋อเป็นของคนนี้ก็ผมก็แปลกใจนะว่าเฮ้ยทำไมสาธารณสุขถึงไม่ไปจัดการไอ้พวกคนดังเซเลบแบบนี้วะหรืออันนี้ตั้งคำถามนะ หรือว่ามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะใช่หรือไม่ตั้งคำถามอยากรู้คุณไปดูเถอะ คอลลาเจนความงาม ดีท็อกลำไส้ดีท็อกลำไส้เนี่ย คือยาลดน้ำหนักนั่นแหละครับผมกล้าพูดเลยเพราะมันหลีกเลี่ยงไง เพราะถามว่าทำไมถึงรู้ว่า อยู่ที่บ้านหลายคนเลย โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีน้ำมีเนื้อ เข้าใจไหมครับพี่
เข้าใจเข้าใจ
ทุกอย่างวันนี้มันโลกมันเปลี่ยนมันก็พยายามหลีกเลี่ยง พอเป็นพวกกาแฟลดน้ำหนักเยอะปั๊บคนขายเยอะแล้วไง มันก็ทำจากตัวอื่นสุดท้ายหลอนถ้าอยากลดน้ำหนักนะง่ายนิดเดียวพี่ออกกำลังกาย กำหนดอาหารแค่นี้แต่ถ้าหวังพึ่งผลิตภัณฑ์อันเนี้ย เตรียมต้องหวังพึ่งสับเปลือด้วยเพราะบางคนเนี่ยหลอนแล้วก็ช็อกตายก็มีแต่ผิดข่าวนะพี่
ความรักโภชนาการนิดนึง
เอ้า ก็เจอประสบการณ์ผมเยอะ
เรื่องที่ไม่สบายใจอะครับเรื่องที่อะไรนะที่สาฝันเห็นเรื่องศาลเพียงตาแล้วตัวเราเห็นเองอะไรลองเล่าให้หมอฟังหน่อยได้ไหม
ใช่ เนี่ย ที่เขาพูด
มันไม่ต้องหรอกมันเป็นแบบนี้พี่ คือมนุษย์เราอ่ะพี่ พอเห็นป้าปิ๊งเนี่ยแกเกิดอาการผีคงผีเข้า
ค่ะ
ตัวเขาก็จินตนาการ กลัว ความกลัวนะพี่ เก็บเอาไปฝัน ไปคิดอย่างเช่นเอาง่ายๆนะพี่เมียผมนี่แหละเอาง่ายๆเมียผมเนี่ยสมมติว่าบางคืนนางเนี่ยดูละคร ตอนจะนอนดูละครแบบสามีไปมีเมียน้อยสามีไปมีกิ๊ก พอเวลานางนอนหลับนางก็จะฝันว่าผมนี่แหละครับไปมีกิ๊กแล้วนางก็จะเผลอตบผมเวลาแกตื่นผมก็นอนอยู่ก็จะโดนตบเลย จนทุกวันนี้ผมก็ไม่กล้าให้เมียผมเนี่ยดูละครก่อนนอนแต่ให้ดูข่าวก่อนนอนแทนจริงๆเพราะมันเก็บเอาไปคิดเอาไปฝัน อย่างเช่นวันนี้พี่คุยกันเรื่องงูนะพี่เชื่อในกลุ่มพี่เนี่ยต้องมีคนฝันเห็นงูคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ข่าวช่องไทยรัฐใช่ไหมพี่ดู
ให้แม่ดูอะช่องไหน
ผมดูทุกช่องฮะช่องที่เป็นข่าวก็ไปช่อง8อัมรินทร์ไทยรัฐดูอยู่3ช่องนี่แหละเดี๋ยวช่องอื่นจะน้อยหน้าแต่ดู3ช่องนี้จริงๆที่บ้านอ่ะ ที่บ้านดูก็ดูแค่3ช่องนี้เดียวเมื่อก่อนแฟนดูละครน้ำเน่าจริงๆพี่โดนตบ 2-3 รอบเข็ดเลย คือพี่นอนอยู่ตบผมพวกตบพี่ทำไงพี่ มีชู้ใช่ไหมรู้ได้ไงก็หนูฝันอ๋อมันหนูฝันมันจะอะไรเกี่ยวกับพี่ ก็ไล่เลียงก่อนนอนอ๋อดูละครก่อน4 ทุ่มพระเอกไปมีเมียน้อย แค่นี้เลยพี่ก็เหมือนที่พี่อ่ะพอมันเข้ากันปั๊บเนี่ย พี่มันเก็บเอาไปคิดวันนี้ป้าปิ๊งไปหาหมอโรงพยาบาล แล้วจำไว้นะครอบครัวป้าปิ๊งเขาไม่ทิ้งป้าปิ๊งหรอกถ้าเขาทิ้งอ่ะเขาทิ้งไปนานแล้ว เพราะป้าปิ๊งก็มาทำงานทำการมาได้สมบัติพระฐานก็ไม่มีไงป้าปิ๊งไม่ต้องเครียดแต่วันเนี้ย แต่วันนี้ถ้าป้าปิ๊งเป็นแบบนี้ป้าปิ๊งจะทำให้คนในครอบครัวเครียดมากกว่าป้าปิ๊งอีก เพราะต้องหาวิธีแล้วกลัวเจอพวกหมอผีพวกพระนอกรีดหลอกเอาตังค์นะป้าปิ๊ง ป้าปิ๊งต้องทำใจมาสดชื่นยังไงพี่น้องป้าปิ๊งเขาไม่ทิ้งหรอกถ้าทิ้งเขาทิ้งไปนานแล้วเขาไม่ปล่อยให้อายุป้าปิ๊งล่วงเลยมาขนาดนี้หรอก เข้าใจไหมครับป้าปิ๊ง
เข้าใจไหม
เข้าใจป่าเข้าใจป่าปิ๊ง
พูดหน่อยพูดหน่อยนะ
เข้าใจไหมป้าปิ๊ง
พูด
เข้าใจป่า
พูดดัง
เข้าใจอ่ะยิ้มไม่กินแค่ยิ้มไม่กล้องหน่อย พี่น้องไม่ทิ้งนะ แต่ถ้าป้าปิ๊งเครียดแล้วป้าปิ๊งมีผีโค้งผีเข้าอ่ะเขาอาจจะเอาป้าปิ๊งเนี่ยไปอยู่กับเจ้าอาวาสวันไหนก็ได้ เข้าใจยัง ไปอยู่กับหมอผีซวยเลยนะ เขาหาว่าป้าปิ๊งผีเข้าอ่ะหมอผีมันเอาไส้ป้าปิ๊งไปกินนะ
ย่างเนาะ
ย่างอ่ะอันนั้นน่ากลัวรู้ไหม ถ้าผีมันเข้าอ่ะแล้วเห็นไหมป้าปิ๊งดูใครดูคลิปไหมพอผีเข้าบางคนอ่ะหมอผีมันเอา อะไรนะ อะไรลวดมั่งมีดมั่งหรือหวายเนี่ยมันตีอ่ะบางคนแผลเต็มหมดเลยอ่ะ
อืม
ความจริงอ่ะผีไม่ได้เข้าหรอกว่าปิ๊งเขาแกล้งเข้าไปเจอหมอผีมันก็คิดว่าผีเข้ามาได้ตังค์อ่ะเอาหวายซัดไปอ่ะ
สนุกมากเลย
แผลเต็มเลยป้าปิ๊งอย่าเข้าอีกนะ นะ จับมือห้ามเข้าอีกห้ามผีเข้าอีกนะ
รู้เรื่องนะรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวกินข้าวไปส่งหมอเลย
ห้ามผีเข้านะ สงสาร ไม่เข้าใจพี่ผมเข้าใจว่าแกเครียดแกกลัวว่าพี่จะทิ้งกันนะ
ๆใช่คนอยู่ยังเครียดเลยตั้ง 4-3 เดือน
ไม่ พี่แต่
เนี่ยไม่ได้นอนเลยอ่ะ
แล้วว่า ไม่ได้นอน่เลย
พี แต่บางอย่างพี่ห้ามพูดนะ
อืม
อันนี้สำคัญมากเลย พูดว่าเอ้ยอยู่ บางทีพูดแบบเผลอจะตายก็จะไม่ยอมตายแบบนี้
อืมอันนี้ไม่เคยพูดเลย
หรือด่า มันจะทำให้เขาน้อยใจ
ใช่
บางทีผมเข้าใจว่าพวกพี่เหนื่อยบางทีคำพูดบางอย่างมันหลุดมาจากปากเราเอง
ใช่
บางทีเราเหนื่อยอ่ะ
บางทีบางคืนก็คือตีขาถามว่า
เข้าใจแต่อย่าให้เขาได้ยิน
มันเหนื่อยอ่ะ
นะ
แต่ไม่เคยว่าเขาเลยไม่เคยด่าเขาเลย
ก็ เข้าใจบางแต่บางอย่างพี่พูด
แต่พี่เคยตีเขาไง
ก็ไอ้ตีมันตีเพราะว่าเรานอนไม่หลับอยู่แล้วมันทรมานเราตั้งแต่5 ทุ่มยัน6 โมงเช้าเราไม่ได้นอนอ่ะ
ไม่ได้พี่ทำไม่
ไม่ได้
แต่ไม่ได้นอนไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นคือแบบ
สนใจ แค่พี่เอาง่ายๆแค่นี้นิดเดียวก็หาว่าพี่ไม่รักแล้ว
ดุ
แค่พี่เอาแค่ ตะกิดนิดเดียว
นี่ไอ้สองวัน
ก็หาว่าไม่รักแล้วพี่เห็นยายรัตนาผมไหม
ไม่เป็น
แค่ผมจับนิดเดียวโอ๊ยโอ๊ยจะไปจะตาย
แต่วันนั้นไม่เป็นไรเลย
เข้าใจไหม
ไปอยู่กับหมอปลาไหม ไปอยู่กับป้ารัตนา
อืม
ใช่ไหม
ไม่ผม
ใส่แล้วว่า เป็นแบบผีเข้าอย่างที่เราคิดไหมแต่ถ้าเกิดไม่เป็นอย่างที่หมอปลาพูดก็คือจะรักษาแกตาม ปกติ ตาม อาการของแกค่ะ
แล้วก็จะ
จะดูแลแกตลอดไป
ได้ยินไหมป้าปิ๊ง
จะไม่ทิ้งจ้า
อืม แล้วก็ไม่เคยมีความคิดอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่
ใช่ไม่ได้คิดเลย <laughs> ไม่เคยด่าด้วย
ได้ยินใช่ไหมป้า
ป้าจ๋า
จั บมือกับเขาหน่อยไหมเนี่ย
จับมือไหม
สัญญากันแล้วสัญญาสัญญาสัญญาก็ได้
แล้วคืนนี้จะร้องไหม
จะลองไหมอ่ะ
จะร้องไหม ร้องไหมพูดดังๆฮะ พูดดังๆสิ ร้องหรือไม่ร้อง ไม่ร้อง
ไม่ร้องเนาะ โอเค โอเคครับ